คิดถึงคุณกันจอมพลังเหมือนกันค่ะ คือทนายจุกรู
เดชา
ทนายเดชาค่ะเขาคิดถึงพี่กันจอมพลังเขาบอกว่าก็คิดถึงนะ แล้วก็ออกมาเตือนด้วยความเป็นห่วงค่ะ ว่าเรื่องแรกเนี่ยยังไม่จบไปก็คือเรื่องราวของมูลนิธิ แต่ว่าครั้งนี้มาไลฟ์ขายของระวังนะ ถ้าของไม่ดีเนี่ยมันจะมีปัญหาเพิ่มนะคะ
คุณกันจอมพลังเมื่อวานเนี่ยไม่รู้ขายไปยี่ห้ออะไรบ้าง
เดี๋ยวพากลับมาบ้านเราประเทศไทยสารวัตรแจ๊ะตำรวจคนดัง บุกทลายรังพ่อมดแต่ไม่ใช่พ่อมดไม่เกี่ยว
ร็อกหินหรือว่า
ประโยชน์เป็นกล่อง S26 Omega Plus กินได้กลิ่น ช่วยจัดการกลิ่นปากต้องดาลี่ Double Action มีดาลี่มินสกัดเข้มข้น ช่วยลดแบคทีเรีย 99%ปากหอมทันที ต้องดาลี่ Double Action ใช้เลย
หิวด่วนต้องเมาคิส
หิวด่วนต้องเมาคิส
กรอบอร่อย 7 ชั้น มีส่วนผสมของมอลต์และมีวิตามิน B1 B12 หิวด่วนต้องเมาคิส กรอบสะใจ มันจะเต็ม
อุ้ยผมขาด
หลุดร่วง ปัญหาผมขาดหลุดร่วง พุ่งตรงมาใช้แชมพูไบโอเวทเลย เพราะสกัดจากสมุนไพรถึง 7 ชนิด ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย มีผลทดสอบยืนยันด้วยนะคะ
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
มีครีมนวดและ hair tonic ด้วยค่ะ
ร็อกหินหรือว่า
ประโยชน์เป็นกล่อง S26 Omega Plus ใหม่กระต่ายบินโททรล มีตัวยาบิสมัทซับซาลิไซเลตบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกท้องเสียท้องอืดคลื่นไส้อาหารไม่ย่อยและไม่สบายท้องใหม่กระต่ายบินโททรลบรรเทา5อาการไม่สบายท้องอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ยิ่งเข้มกับสิ่งที่หลงไหล ก็ยิ่งชัดในสิ่งที่หลงรัก ไปกับมอคโคนาทริโอเอสเปรสโซพร้อมความเข้มสไตล์อิตาเลียนเอสเปรสโซที่คุณจะหลงรัก ยิ่งหลงไหล ยิ่งหลงรักมอคโคนาทริโอเอสเปรสโซ
พูดสิ แม่ การเรียนรู้เล็กๆของลูกยิ่งใหญ่เสมอ แม่ให้ทานอาหารหลากหลายครบ5หมู่
แม่
แล้วเลือกเสริมเขาทุกวันด้วยซิริแลกจูเนียร์โจ๊กแซลมอน
น้ำโดนตัดไม่เป็นไร ไฟยังมี ให้มันดับไปเลยชีวิตเนี่ย
ยัง ลดดอกเบี้ยจาก 24 เหลือ 19% ต่อปี
สว่างแล้ว ไปจ่ายค่าไฟก่อน
ที่เงินติดล้อถึง 31 ธันวาคม 2568
หัวใจสำคัญในการเรียนรู้ของลูกอยู่ตรงไหน ให้เขาฝึกฝนทานอาหารหลากหลายครบ5หมู่ และเสริมโภชนาการเขาด้วย Hi-Q Plus Super Gold พร้อม 5 สารอาหารที่มีประโยชน์ เรียนรู้ให้หลากหลาย นี่แหละหัวใจสำคัญ Hi-Q Plus Super Gold ปัญหาผิว ปลิวเลยค่ะ ฝ้าแดดทาลำไยดูนิสัยทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทฟังทันไหม ฝ้าแดดทาลำไยดูนิสัยทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทผิวสวยพร้อมเสิร์ฟจุฬาเฮิร์บจุฬาเฮิร์บ
เทพไทยป้องกันฟันผุได้เหรอครับ
ได้สิคะ เทพไทยมีทั้งฟลูออไรด์และสมุนไพรเข้มข้น จึงป้องกันฟันผุได้ดี ดูแลทั่วถึงทั้งช่องปาก แม้ใช้แค่นิดเดียว เราจะบีบเต็มแปรงให้เปลืองทำไมล่ะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
มีรสอ่อนโยนด้วยค่ะ
เด็กยุคนี้ไม่หยุดอยู่กับที่ เสริมเขาด้วย HiQ S Cool ให้ทุกก้าวของเขาได้ทำมากกว่าที่คิด ใหม่ไปโรงเรียนกับ HiQ S Cool
จากผู้พันถึงชาว Free Fire ซื้อ KFC Booyah Box วันนี้เพียง 159 บาท รับ Exclusive Items ในเกมจัดเต็ม เอาไปไต่แรงคมๆกันได้เลย แล้วผู้พันยังสร้าง Craft Land ให้เดือดกันต่อ Booyah Box วันนี้ถึง 26 พฤศจิกายนนี้
ใหม่กันแดดสุด fresh การนิเย่ Super UV Cooling Water Gel SPF 50 บวกและวิตามินซีช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด ให้ผิวดูกระจ่างใส รู้สึกสดชื่นนาน 8 ชั่วโมง แบบซองลดราคาพิเศษ 20 บาท ที่7-Eleven ถึง 23 พฤศจิกายนนี้การนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
สนับสนุนโดย นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว ยาดมตราไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดู ไผ่คู่มีไว้ดม ยาดมตราไผ่คู่ New Yaris ATIV Hybrid จังหวะที่ใช่ในแบบเรา จ่าฝูงพันใหม่ แทรกเตอร์คูโบต้า 52 แรงม้า
8:22 นาทีนะครับคุณผู้ชมชวนไปดูนาทีชุดสืบของสารวัตรแจ๊ะบุกไปทลายรังพ่อมดขายพอดเคฮะพอดเคคล้ายๆบุหรี่ไฟฟ้าเนาะแต่ว่าตอนหลังเนี่ยมันมีการผสมสูตรเคมีลงไปใส่สารเสพติดเข้าไปด้วยนะครับทำให้ฤทธิ์ของมันร้ายแรงกว่าเดิมแล้วก็ไม่ได้ต่างอะไรจากการเสพยาเสพติดเลยครั้งนี้ตรวจสอบพบว่าลูกค้าหลักๆเป็นกลุ่มสาวเอ็นและหนุ่มบาร์โฮสครับ
โรงพยาบาลกำลังเร่งนำส่งผู้ป่วยระหว่างทางที่กำลังเดินทางปรากฏว่าไปชนเข้ากับช้างป่าอย่างจังงานนี้เจ็บทั้งคนเจ็บทั้งช้างค่ะ
เหตุการณ์นี้ขยับมาต่อที่หน้าจอทีวีขยับไปที่จังหวัดระยองมีการเหตุการณ์สยองครับเมียมาตามผัวผัวเมากลับบ้านผัวเมากลับบ้านผัวไม่ยอมกลับขอหลับตรงนี้ก่อนพอหลับตรงนี้เมียก็ไม่ว่าอะไรแต่สุดท้ายแล้ว
ไปก่อนนะหรือไม่ก็ดูแลสุขภาพกันหน่อยนะถ้าเกิดอยากจะชวนนักเตะทีมหงมาดูแลสุขภาพกับพี่ต้นด้วยวันนี้มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันครับ
สวัสดีครับพี่มินครับ
ก้าวครับสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะแน่นอนค่ะวันนี้ใครที่อยากจะผอมและมีอาการท้องผูกด้วยถ่ายไม่ออกอุจจาระแข็งอยากให้ฟังประสบการณ์ตรงของมิ้นค่ะเพราะมิ้นมีวิธีแก้ปัญหาให้คุณผู้ชมภายใน1คืนประสบการณ์ตรงเพราะอะไรเป็นคนถ่ายยากมากพี่ 2-3 วันถ่ายทีนะง่าวและบางคนกินเก่งมากโทรนะคะ
โปรโมชั่นดีๆแบบนี้อย่าลืมจับจองกันไว้นะครับคุณผู้ชมส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราส่งท้ายพาไปดูบรรยากาศที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวกันหน่อยพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่เป็นพี่เลี้ยงสัตว์แต่งผีให้อาหารสัตว์กันเต็มไปหมดเลย
ฮาโลวีนเหรอฮะ
รับช่วงเทศกาลฮาโลวีนที่จะถึงนี้นะครับที่สำคัญคือเขาเขียวเนี่ยเขาจัดโปรแกรมพิเศษนะแต่งผีฮาโลวีนเที่ยวสวนสัตว์ช่วงสิ้นเดือนจนถึงวันที่2พฤศจิกายนนี้
เทศกาล ค่ะ
แวะเวียนไปกันได้นะครับคุณผู้ชมสำหรับสวนสัตว์เนี่ยไปได้ทุกวันทุกอาทิตย์จริงๆ
ครับ
อ้อ
เด็กๆชอบแล้วก็ใช้เวลาทั้งวันด้วยนะครับบางคนบอกยังไม่เปิดเทอมก็แวะไปกันได้ดูภาพความน่ารักพร้อมกันเลยส่วนวันนี้เรา3คนลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกัน 5:30 เหมือนเดิมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ